สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำขนมไส้มะละกอ สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับแป้งทอดเลยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มะละกอเราจะขูดเป็นเส้นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย จากนั้นก็คั้นน้ำแล้วก็ทิ้งน้ำไปนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่เราขึ้นที่หน้าจอนี้ค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ มาทำส่วนของแป้งกันต่อเลยนะคะ ส่วนผสมก็ขึ้นที่หน้าจอไว้เหมือนเดิมค่ะ ใส่ทุกอย่างรวมกันนะคะสำหรับน้ำร้อนต้องให้ร้อนจัดค่ะ จากนั้นก็ทยอยใส่เรื่อยๆนะคะ ใส่ไปคนไปแบบนี้ค่ะ จนกว่าแป้งจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาพักไว้ให้แป้งอุ่นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมานวดกันค่ะ ต่อไปก็ทำส่วนผสมน้ำจิ้มกันต่อเลยนะคะ ส่วนผสมขึ้นไว้ที่หน้าจอเช่นเดิมค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างใส่รวมกันนะคะ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟ แค่ให้พอเดือดก็พอนะคะ พักให้เย็นแล้วก็ตำพริกสด ตำหยาบๆค่ะ ใส่ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ต่อไปก็มาทำส่วนของแป้งกันต่อค่ะ พอแป้งอุ่นแล้วเราก็จะนวดให้เป็นก้อนก่อนนะคะ นวดให้แป้งเนียนก่อน พอแป้งเนียนได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้น้ำอุณหภูมิห้องค่ะ ใส่ทีละน้อย ใส่ไปนวดไปจนกว่าแป้งจะนิ่มนะคะ นวดวิธีนี้จะทำให้แป้งปั้นง่าย แป้งไม่แตกค่ะ น้ำที่ใช้นวดก็จะอยู่ประมาณ 70-80 ml นะคะ นวดจนแป้งได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ นิ่มๆแบบนี้แล้วเราก็จะไปห่อไส้กันต่อค่ะ โรยแป้งกันแป้งติดมือด้วยนะคะ จากนั้นก็คลึงให้บางๆค่ะ สำหรับลูกเล็กลูกใหญ่ก็ขนาดตามชอบเลยนะคะ ใส่ไส้มะละกอแล้วก็จับจีบรอบๆนะคะ ถ้าเราใส่เยอะก็จะอร่อยค่ะ แต่ก็จะจับจีบยากหน่อยนะคะ ไส้อาจจะทะลักออกมาได้ค่ะ แป้งสูตรนี้สามารถนำไปใส่ไส้อื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นไส้กุยช่าย ไส้เผือก ไส้ผัก ไส้หน่อไม้ใช้ได้ค่ะ ห่อไส้เสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งกันเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ เราจะนึ่งใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ ทาน้ำมันที่ตะแกรงหรือว่าที่รองนึ่งด้วยนะคะ กันแป้งติดค่ะ พอสุกแล้วเราก็จะพักให้เย็นก่อนนะคะ ถ้าจะกินแบบนี้เลยก็กินได้ค่ะ แต่วันนี้จะนำไปทอดกันนะคะ เพิ่มความหอมแล้วตัวแป้งก็จะมีความกรอบนิดๆค่ะ จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นก็หอมมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ทำเป็นแนวทางนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำขายสร้างอาชีพค่ะ เราสามารถทำขนมได้หลายไส้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะตัดขนาดพอดีคำแล้วก็ใส่กล่องใส่พร้อมกับวางถ้วยน้ำจิ้มนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ